ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว จนตอนนี้เนี่ยก็จะกลางเดือนกุมภาแล้วนะฮะ ผลมังกร มันก็ยังไม่มาสักที จนตอนนี้เนี่ยผมแอบสงสัยแล้วนะว่า GM เนี่ยเขาตั้งใจทำงานจริงหรือเปล่า แต่จู่ๆนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีน้องๆ FC นะฮะ มาคอมเมนต์บอกว่าพี่มันมี map ที่เปิดเผยมาแล้วนะว่าผลมังกรใหม่จะเป็นอย่างไร เฮ้ย เอ็งพูดจริงเหรอหนุ่ม และ map นั้นเนี่ยก็มีชื่อว่า CAK แปลว่าอะไรวะ รูปปกก็ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ที่เกาะโลก 3 นะฮะทำไมท่าเดินแปลกๆจังวะ เป็นเกาะกลางของโลก 3 นะครับ มีเกาะนี้เกาะเดียวด้วยนะฮะ มีกล่องเงิน เดี๋ยวเราไปเก็บกล่องเงินกัน โอ้ย เดินช้าเกิน เก็บไม่ได้นะฮะ <laughs> คือจำลองนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วแบบไม่รู้เรื่องเนี่ย นี่คือ Blox Fruits เลยนะ แต่เห็นบอกว่ามันคือ map จำลองผลมังกรใหม่นะฮะ ซึ่งในใจผมเนี่ยก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะฮะ เราก็จะมีนี่ผลไม้ปีศาจนะครับ ถือนะฮะ มันเหมือนผลมังกรนะฮะที่ทางแอดมินของ Blox Fruits เนี่ยเปิดเผยรูปภาพออกมาเลยครับ เหมือนมากนะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าใน Blox Fruits เนี่ยพอมังกรมาแล้วจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ไอคลิปนี้ดูเนี่ยต้องฟังหูไว้หูนะฮะ และกดกินไม่ได้ด้วยนะฮะ เป็นโมเดลให้ถือเฉยๆนะครับ แล้วก็ทิ้งได้อะทิ้งไป ใช่เลยอะผลมังกรเกิดนะฮะ โห ต่อมาก็ skill ของผลมังกรครับ เมื่อเรากดใช้ผลมังกรนะฮะ เราก็จะถือกระบองเหมือนกระบองไคโดนะฮะ โอ้ แล้วดูพลังครับ กด skill Z ครับ โอ้โห ทางด้านเอฟเฟกต์ของพลังนะฮะ ผมบอกเลยว่าทำได้ดีมากนะฮะ ทั้งเสียงทั้งพลังเนี่ยมันเหมือนจริงอ่ะ ต่อมา skill X ครับ skill X เป็นกดตีเฉยเหรอ เอาใหม่ พัวโอ้โห นี่กูกดคลิกเมาส์ตีก็ได้มั้งเนี่ยงั้นน่ะ โอเค ต่อมา skill C ครับ ว้าว โอ้โห skill C เนี่ยเป็นปูพรมนะฮะ มีแค่นี้นะ มี Z X แล้วก็ C นะครับ Z X แล้วก็ C ส่วน V นะฮะ แปลงร่างเป็นมังกรครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนที่เราจะแปลงร่างเป็นมังกรนะฮะ ยังมีอีก skill หนึ่งครับ skill F นะฮะ อ่ะ มังกรมีปีกอะ <laughs> มันใช่เหรอ มังกรมีปีกอะท่านผู้ชม โอ้ย โดนโจมเอามีคน อ๋อ มีคนอยู่นะครับ มาต่อมา skill V ครับ ร่างมังกรครับ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยว มีหน้าด้วยหน้าโผล่มาไงเนี่ย ส่วนพอแปลงร่างเป็นมังกรแล้วนะฮะก็ skill ก็เหมือนเดิมครับกด skill Z นะฮะ เหมือนกับว่าแปลงร่างเนี่ยก็เป็นแค่มังกรเฉยๆครับแต่พลังอะไรยังไม่มีอัพเข้ามานะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามังกรของ Blox Fruits จะเป็นแบบนี้จริงเหรอวะผมว่าไม่ใช่นะมันก้องแก๊งเกินไปอ่ะเพราะว่าถ้าบอกว่ามังกรตัวนี้จะไปอยู่ใน Blox Fruits นะฮะเห็นคิสึเนะไหมคิสึเนะมาใหม่ทำดีมากนะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยมังกรที่จะมาใหม่กว่าเนี่ยต้องดีกว่าอยู่แล้วครับมันคงจะไม่ง้องแง้งเป็นดินน้ำมันแบบนี้ท่านผู้ชมผมว่าคงไม่ใช่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับทางด้านของผลมังกรใหม่นะฮะที่ FC บอกว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาใน Blox Fruits นะฮะนี่คือ map จำลองที่แอดมินเนี่ยปิดเป็นความลับอะไรแบบนี้นะฮะบลาบลาบลาที่มีคนมาคอมเมนต์บอกผมในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะคือผมก็โตแล้วอ่ะผมก็ฟังหูไว้หูนะฮะและถ้าถามผมว่ามันจะเป็นจริงไหมผมมั่นใจว่าไม่จริงอ่ะคงไม่ใช่หรอกนะครับผลมังกรเราคงจะไม่ ก้องแก๊งขนาดนี้นะฮะดูดิท่าตีอ่ะ ปับปับปับอะไรอะอะไร ไม่ใช่อ่ะนะฮะโมเดลมังกรนี่อาจจะเหมือนนะแต่ผมว่าพออัปเดตเข้ามาแล้วนี่อาจจะดีกว่านี้นะครับ อะไรก็ไม่รู้ เอาล่ะท่านผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาหาเรื่องแจกของให้กับน้องๆ FC ดีกว่าครับตอนนี้นะฮะผมมาอยู่ในแมปของผม กูกำลังจะพูดเลยว่าใครเข้ามาเป็นคนแรกกูจะแจกของคนนั้นนะฮะโอเคน้องเจนไม่นับนะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าณตอนนี้นะฮะมีใครก็ตามที่ไม่ใช่เพื่อนของผมนะฮะเข้ามาในแมปนะฮะผมจะแจกผลถาวรหลุดไปละอะไรก็ได้นะฮะกับคนคนนั้นนะครับมาเดี๋ยวเรามารอดูกันสิว่าจะมีใครเข้ามาครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะมีแค่เหมือนเหงาอ่ะไม่มีเพื่อนคุยแล้วเข้ามาเล่นกับเราอ่ะดูดิว่าไง คนดัง <laughs> ดังใหญ่เลยนะช่วงนี้นะฮะคนติดตาม10,000 คนแล้ว10,000 คนตามแล้วนี่เดี๋ยวอะไร อีกหน่อยก็หยิ่งกับพี่คอยดู ก็คนมันกำลังดังอ่ะเนอะไม่เคยหยิ่งกับพี่หรอกแหมบักหวานบักหวาน <laughs> โอเค ไม่ดัง มาละผู้โชคดี น้องชาย อยู่ปะเนี่ย ชื่ออะไรน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรจ๊ะน้องชื่ออะไรจ๊ะน้องชื่ออะไรจ๊ะบอกชื่อน้องมาหน่อยจ๊ะ ชื่อเจนงับ ไม่ใช่จานเหรอไม่ใช่จานเหรอคัมพีร์ฮะ นั่นชื่อเองเหรอ ชื่อเล่นนะคัมพีร์เหรอ ใช่ฮะ โอเค เอาไงต่อดีเนี่ย น้องอ่ะเป็นผู้โชคดีว่าแต่น้องเล่น Blox Fruits ไหมแต่ก่อนอื่น ชูพี่มา ฮะ ชูไหนอีกพี่อ่านทำอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเล่นโอ้เล่นเดี๋ยวก่อนพี่เอาเรื่องนี้ให้จบก่อน น้องเอาเวลเท่าไหร่น้องเวลเท่าไหร่ โอ้ยน้อตีกันแล้ว อย่าตีกันแย่งพี่ไม่เอาไม่เอาน้องไม่เอาไม่เอานะใจเย็นใจเย็น ตอบมาสิน้องน้องเวลเท่าไหร่โอเวลตันมึงตอบช้ามากไอ้ น้องอยากได้อะไรมากสุดใน Blox Fruits ตันไงมึงตอบช้ากูถามมึงตอบช้า ไม่แจกดีไหมเนี่ย พิมพ์ช้าว่ะพิมพ์ช้าเกินเลยพิมพ์ช้าจนหงุดหงิดเลย มันพิมพ์ยากขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> มันคือช้าแท้ เขาไม่สนใจเธอหรอกอะไรวะน่ะเดี๋ยว อะไรน้องเขาบอกว่าผลพิษถาวรนะฮะได้ งั้นเอาผลพิษไปเลย โอ้ผู้โชคดีว่ะผู้โชคดีรับเพื่อนพี่ไอ้น้องรับเพื่อนพี่รับเพื่อนพี่
Okay.
ตามพี่มาห้องวีเลย สองสาวรอก่อนเดี๋ยวมา เห็นไหมแค่คุณเข้ามาเล่นแมปผมนะครับคุณก็มีโอกาสได้ผลถาวรฮะแจกเรื่อยๆนะฮะแต่ห้ามขอนะถ้าผมจะแจกผมจะเป็นคนเสนอให้เองนะฮะไม่ใช่ว่าเข้าแมปผมมาแล้วเจอผมเนี่ยพี่อ่านอยากได้ผลนั้นผลนี้กูไม่ให้กูบอกเลยถ้ากูอยากให้กูให้เองครับมาเวลตันอ๋ออยากได้พิษถาวอ๋อน้องเขาเล่นพิษนะฮะได้เลย เงียบๆอย่าทำตัวเป็นเด็กใน safe zone เข้าใจเปล่า ไม่ชอบเลยพวกแบบกด skill ใน safe zone เนี่ย เดี๋ยวร้านค้าสิร้านค้าผลพิษอยู่ไหนให้เป็นของขวัญปั๊บ ให้เป็นของขวัญ 2,450 Robux จัดไป เรียบร้อยครับผมแม่ไอ้น้องมันโชคดีว่ะ ให้ไปแล้วไอ้น้อง เองแม่งโชคดีว่ะ โอเคสำหรับใครนะฮะอยากมาเล่น map ผมนะครับก็ลิงก์ในล่างใต้คลิปนะฮะใครอยากได้ดีไก่ตันร้าน V4 Shop นะครับใครเข้ามาเล่น map ผมนะฮะแล้วถ้าผมมาแจกของเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้ผลถาวรง่ายๆแบบนี้แหละครับผมนะฮะเฮ้ยเหนื่อยว่ะเวรกรรม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับคงมีเพียงแค่นี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ